เขียนหมูสับ เต็มๆตัวใหญ่ๆจะได้มองเห็นชัดๆ ก็ได้พี่ฮาร์ดมาช่วยหั่นอันนี้เราจะทำเป็น คอหมูย่างนะ เพราะอันนี้เป็นพวกสันคอเนาะเป็น shoulder เป็นช่วงไหล่ หมูที่เขาเรียกว่า shoulder ก็คือช่วงต้นคอนั่นเอง เราจะเอามาหมักทำแต่คอหมูย่าง ส่วนอันที่หั่นอยู่อันนี้ เราจะเอามาทำหมูสับ นะก็เดี๋ยวเราจะให้พี่ฮาร์ดไปอาบน้ำเพราะว่าต้องไปทำงาน อยากจะชิมผัดกระเพรา ข้าวเย็นหมดแล้วใช่ไหม โฟโจไม่ต้องชิม โฟโจเป็นหมา
โจบอกอยากกินกล้วย
โฟโจบอกอยากกินโฟโจเขาก็จะมีอาหารกระป๋องของเขา อันนี้เป็นอาหารคนเราจะไม่ให้หมากินอาหารคน เพราะว่าเดี๋ยวไม่สบายแล้วค่ารักษามันแพง ค่ารักษามันแพงนะค่ารักษาหมาแพงมากแพงกว่าคนอีก มีดไม่คมเอาที่รับมีดออกมาลูก
ที่ไหนอ่ะ
อร่อย รสชาติกำลังดีเลย ถ้าน้องเบน ใส่สองแล้วย่าบอกให้ใส่สามกระบวยนะสวยเลย <laughs> เค็ม อันนี้สองกระบวยพอดีพอดี อร่อย เผ็ดกำลังพอดีไม่เผ็ดมาก เมื่อคืนใครผัดกะเพรา น้องเบนเหรอ ฮะ
ใช่
เผ็ดมากเลยอ่ะ พ่อให้ผัดเผ็ดๆเหรอ
ใช่หนูจะกินเผ็ด
อืม แล้วน่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดสะใจไหม เผ็ดมากอ่ะย่ากินเข้าไปแบบน้ำลายยืดเลยอ่ะ น้องเบนกินเผ็ดเก่ง น้องแบมนี่เผ็ดไม่ได้เลย ผมนั่นสีตกเหรอ ไฮเตอร์ตกใส่ผม่เหรอ
ไม อ่าใช่ค่ะ
ไฮเตอร์ตกใส่ผม หรือว่าหนูหัวขมำใส่ไฮเตอร์
หนูหัวขมำใส่ไฮเตอร์
แม่ในโหดร้ายนะ แม่ตบหัวหนูขมำลงไปดิ
ใช่
ตัวล่างยังไม่เข้าที่ ดันมาอีกดันอีก อย่ากดยาว ไม่ต้องกดยาว ซ้าย พอ แล้วก็จับกดอีก ถ้ากดยาวไปเลยมันกลายจะเป็นหมูสับไปหมูบดนะ แต่อย่างเงี้ยได้ มันเหมือนหมูสับเลย
Like a cup of that. Not even right.
ใส่แค่ไหน
เราจะใส่แค่ประมาณ1กระทะอะเราผัด1กระทะประมาณแค่ไหนหนูกะดู ครอบครัวใหญ่1กระทะประมาณแค่ไหน เหมือนเรากินสัก5คน อีกใส่อีก
เยอะอยู่
เยอะอยู่เต็มถุงอะ แต่ไม่แบบเต็มปรินะ อาหารใส่ให้พี่เบนดูตัวเป็นตัวอย่าง
น่าพอแล้วมั้ง
ไหน
เนี่ย
ถ้าผัดกะเพรามันก็เยอะกว่านี้หน่อยอีกหน่อยนึงลูก
ลองบี้บี้แบะแบะหน่อยมันก็
อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึง เออ แล้วก็รูดซิปให้แค่ 90% ให้มีรูเปิดเอาไว้ตรงมุมนิดนึงเพื่อเราจะไล่ลมออก แล้วก็เอาแบนๆลงมาจับแบนๆลงกับพื้น แล้วก็ไล่ลมออก ให้หมูมันไปทั่วเลยทั่วถุงเลยให้มันเต็มถุง ไล่ลมออก กดแบนๆแบนๆไป โอเค ดูซิแบนแค่ไหน ให้มันแบนเป็นแบบราบๆราบๆแล้วก็หัวมุมเราก็ไล่ลมออก โอเค ทำแบบนี้ไปจนหมด อย่าให้มีลมอยู่ข้างใน แล้วทำให้แบนๆเพราะเราจะต้องไปซ้อนกันแช่ใน freezer เขียนหมูสับ เต็มตัวใหญ่ๆจะได้มองเห็นชัดๆ โอเค ใส่ freezer เราจะเอาวางตั้งนอนทับๆกันแบบนี้เอาไว้จนกว่ามันจะแข็งตัวพอมันแข็งตัวเสร็จปุ๊บเราค่อยจับมันนอนตะแคงเพื่อหยิบง่ายต่อการหยิบใช้งานเนาะวันนี้ของเต็มตู้มากๆเลย